เอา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 โอ้โห หลบงี้ยิงข้อเท้าเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Star Wars The Battlefront สอง ครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน Co-op Mission นะ มันก็มีอยู่หลายด่าน แต่ว่าผมจะ คือถ้ากดเลือกด่านหลายอันมันจะนาน อู้นี่ครับพอเล่น Any ปุ๊บ เอ่อ Play Any ปุ๊บมันก็ จะขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ อันนี้คือเป็นด่านที่เราเล่นกับคนจริงๆนะ โอเค ก็คือมีคนเป็นเพื่อนร่วมทีม สู้กับ ฝั่งนู้นเลย ที่เป็นบอท โอเคครับ โอ้ยทำไมเข้ามากลางแมตช์เด้อ ทำไมเราเข้ามากลางแมตช์เด้อ ถึงว่าเหรอทำไมไว เราเข้ามากลางแมตช์ อ่า เดี๋ยวผมเล่นกลางแมตช์ก็ได้ เพราะมันสามารถเข้ามาจอยระหว่างที่เพื่อนเขาเล่นกันอยู่ได้ โอเค โอ้โห อือหือ อือหือ ยืนจี้หน้าเลยเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเรายึดฐานแถวนี้ก่อน โอ้ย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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยอ้าว ไปแล้ว นี่ เอาช่วย อ่า เรียบร้อยไป เดี๋ยวจับฐานก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงบ่อน้ำกรด โอ้ย ลงบ่อน้ำกรดจะตายแล้ว มาแล้วเปล่า ดูดูดูข้างหน้าไหม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวแล้วเพื่อนเราไม่มาช่วยเลยเหรอ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าวโอ้มาเพื่อนเรามาช่วยแล้ว อ่ะ โอเค เราช่วย เขาช่วย เราช่วย win win สองฝ่าย โอ้โห เอาของขวัญไปครับ ของขวัญ ระเบิดดิ ระเบิด โอ้โห ไม่โดนใครเลย ให้มันได้อย่างงี้ อ่า เราได้อยู่ ได้อยู่ อ่า ฉีดยาก่อน healing factor โอ้ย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 อ้าว อ้าว เราผ่านด่านแรกแล้วเหรอ เราเข้ามาเขาก็ยังอยู่ต้นเกมอยู่นะ เขาก็ไม่ได้อยู่ไกลมาก โอเค เราก็ไม่เป็นไร จอยเข้าไปก่อน แต่ว่าจริงๆ เราก็สามารถเริ่มใหม่ได้ ก็กดออกธรรมดาเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ปาระเบิดออกมาไม่ระวังกันเลย เฮ้ยเอาของขวัญ เออ <laughs> โอ้ย เอาเอาใครช็อตเนี่ย เอาแถวไหนช็อตเนี่ย เอออ๋อ ไอเดนวซีโอนี่นะเปล่าเนี่ย อือหือ ให้มันระวังกันหน่อย อ่า โอ้ย โอ้ย จะตาย จะตาย อุ้ยอุ้ย ฉีด healing factor ก่อน โอเค อ้าว ตายแล้ว อ่า เรียบร้อยไป อีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรา โอ้โห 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 ออกมาปะหน้ากันเลยนะ เอาวิ่ง สู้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 โอ้โห ในมีคนไหมอ้าวไม่มีแล้ว เรา จริงๆ เรายึดฐานได้เลย อ่า โอเค โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งอืมสงสารกันบ้างเออเอออ้าว โอ้ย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 ลบลบอ้าวอ้าว เรียบร้อยเลยอ้าวแต้มแปดพันเลยเดี๋ยวเล่นเป็น ได้หมดเลยนะ ถ้าอันไหนเพื่อนเลือกไปแล้วเราก็จะเล่นไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราก็เอาเป็น เอาฮานโซโลแล้วกันไป มาครับกับชุดใหม่ อ่าไปเลยลุยนี่ครับผมเจอของเล่นใหม่สามารถกด เอ่อให้มันพูด
For a little while, everyone gets to learn
<laughs> ตลกดีผมยังชอบเลยขำดีเฮ้ยโอ้อ้าวผ่านน้ำกรดโดนกดหน่อยต้องโดนกด เอ๋คนละกด ไอ้นี่เขาไม่ชอบทำตามกฎเดี๋ยวปาระเบิดวางกับดักเดี๋ยวเหมือนเห็นในเรดาร์เหมือนจะมีคนมานะ โอ้ยโอ้ยในเรดาร์เหมือนจะมีคนมาโอ้ยอ้าวโอ้โห เรามาเร็วไปหน่อยเดี๋ยวกดปืนเร็วโอ้โหกดปืนเร็วก่อนโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันจะยิงปืนใหญ่ใส่แล้วโอ้ยโอ้ยตาบอดตาบอดมองไม่เห็นแป๊บอือหือ อ่าอ่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคเราลุยต่อลุย ย่า อ่ะเอาไป ตูมโอ้โหอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหมีแขกไม่รับเชิญมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงมั่วมองอะไรไม่เห็นยิงมั่ว โอ้ยยิงมั่วยิงมั่วโอ้ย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 ดูเหมือนจะยุ่งแล้ว อ่าอ่าอ่ายิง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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าไปในโลกก่อน <laughs> วิ่งเข้ามาในโลกก่อนเดี๋ยวมันจะไม่รอดเอา อ่าอ่าอ่าไหมเร็วช่วยกันช่วยกันทุกคนช่วยกันบุก โอ้ยปืนค้าง เออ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 นี่หันหลังให้ศัตรูได้ยังไงโอ้ยติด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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อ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 มองอะไรไม่เห็น อ้าวโอ้โหมายืนดื้ออยู่ตรงนี้ยืนบื้อ ไอ้นี่เอ้ยเดี๋ยวเอาของขวัญ เอ่อตรงนั้นจะมาไหมลองดู เอามาเรียบร้อยโดนกับดักไป <laughs> มาโอ้โหโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดปุ่มอ่ากดผิดปุ่มเข้าไปลุยเฉยเลย ตัวเราก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเราไม่ได้มี lightsaber นะนี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวยิงไม่ค่อยจะแม่น นี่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 โอ้โหยังโหดโอ้ยเดี๋ยวเห็นเห็นข้างหน้า เดี๋ยวทำไมมันยิงไม่ค่อยโดน เอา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 โอ้โหหลบงี้ยิงข้อเท้าเลยเอา เออหลบงี้ก็ยิงข้อเท้าอุ้ยแล้วใครมาปาทำให้เรามองไม่เห็นเนี่ย เออเราควรไปตรงไหนดีเฮ้ยข้างหน้ามีเดี๋ยวลองปากับดัก ลองซิลองรอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยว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 อ่ะเออโดนตัวอ้าวโอ้โหเลือดไม่ลดเลยไอ้นี่ อ่าอุ้ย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 
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยไอ้หนีก่อนหนีกันโอ้ยเกือบเกือบไปแล้ว มาจากไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของขวัญมันก่อน นี่ให้ของขวัญมันก่อนโดนไปตวง นี่เอาเอาซูมยิงเลยเอา โอ้ยปืนเสียปืนเสีย เอาเอาเอายิงซูมยิงสุ่มไปสิ ยิงสุ่ม เดี๋ยวปืนเอายิงสุ่มยิงสุ่มมันต้องโดนบ้างแหละโอ้โหโดนแต่หัวเพื่อนเรา <laughs> โดนแต่หัวเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราก็มาบังกันจังเอาไประเบิดเออ เออเออเอออุ้ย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 วิ่งหนีก่อน <laughs> บายบายไว้เจอกัน <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมตามองไม่เห็นโอ้โหโดนกับโดนไอ้นี่อีกแล้ว โอ๊ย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  นี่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 ตัวบนนี่ทำให้มองไม่เห็นนี่ เอ้ยโอ้โหเกือบตาย โอ้ยเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยไม่ชอบตอนมองอะไรไม่เห็นเนี่ยเราสู้กับศัตรูมันไม่ มันไม่สมดุลเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เฮ้ยเออโอ้โห ไม่โดนใครเลยโดนกับโดนกับดักมันตาย เราเล่นเป็นอะไรดี เมื่อกี้เล่นฮันโซโลแล้วต้องเปลี่ยนตัวเล่นบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยลุก หืมตายหมดแล้วเราเล่นเป็นเลอาก็ได้เหรอ มา ตัวนี้ยิงชาร์จปืนระเบิดได้เหรอโชว์วืบโอ้มโอ้โหเป็นไงโชว์แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโอ้โห มันไม่ได้รับเชิญนะเนี่ยเอาปาระเบิดนำนำสามลูก อ่านำสามลูกบอกเลย อ่าอ่าอ่านี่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 เดี๋ยวเพิ่ง นี่โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่ง นี่โอ้โหแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะชนะทุกตานะเล่นอย่างนี้ อ่าโอเค เราใช้ปืนจะหมดแล้วโอ้ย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 เดี๋ยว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 เพิ่งโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโอ้โห เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง โอ้โหกิ้งหลบ เดี๋ยวโอ้โหมันมาทีมันมากันเยอะ โอ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวให้ตาหายเจ็บก่อนโอเค อ้าวยิงซุ่มไหม อ้าวปาระเบิดเข้าไปมันต้องโดนนั่นแหละเชื่อเดี๋ยวดูนะครับโอ้ <laughs> เรียบร้อยได้ไปตวง เออเออเรียบร้อยไปแล้วเออ เออเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนโอ้โหโดนใครไม่รู้เดี๋ยวหลบก่อน โดนใครไม่รู้มองไม่เห็นเลย เอาโอ๊ยดาร์วิเดอร์เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน โอ๊ยโอ้โหกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ๊ยดาร์มอนี่ เอาเดี๋ยวชาร์จปืนก่อนชาร์จปืนชาร์จปืนเออ เอาชาร์จปืนชาร์จปืน เออ เออโอ๊ยเดี๋ยวเพิ่งโอ๊ยโอ้โหหนีกันโอ๊ยหนี โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโอ้โหใจเย็นโอ้โห
Fuck you!
เรียบร้อยเลย <laughs> มันมาลุมสองตัวงี้แล้วใช้พลังทั้งคู่ โอ้โห จะชันอ้าว เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราเล่นเป็นเฮฟวี่ฮะ เพราะว่าเรามีอาวุธหนักเยอะ เราจะได้ได้เปรียบ อ่ะ เราได้เปรียบแน่ๆฮะ เดี๋ยวเรายิงปืนออกไป ถ้าไม่มีคนบังมันจะยิงได้ไปได้ผลเยอะนะ อ่า โอเค เดี๋ยวดูนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออ เอ้ย บังทำไมเนี่ย เฮ้ย เอ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวแล้วเพื่อนมาบังเนี่ย แทนที่จะกำจัดมันได้ก็กลายเป็นว่า อ้าว บังเพื่อ เดี๋ยวเราใช้คนธรรมดานี่แหละ วิ่งมันดี โอ้โห แลนโดไม่น่ารอดเฮ้ยคนเล่นแลนโด จะรอดไหม โอ้ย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 อย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งดิ อ้าว โอเค ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ แลนโด โอ้โห เดี๋ยวหลบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหืมสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว โอ้ย โอ้โห มัน โอ้โห มันโหดมาก เราควรที่จะเล่นฮีโร่นะจริงๆ เอ่อ <laughs> อ๋อมีคนเล่นลุกไปแล้ว เอ่อ แลนโดยังรอดอยู่ อ่ะนี่ผมชอบใช้ตัวนี้ มันค่อนข้างโหดเหรอ เจไดก็สู้มันไม่ไหวเหรอ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ โชว์ วิ่ง กระโดด โอ้โห เรียบร้อย ตายหมดเลยทีเดียว อุ๊ย เอาเอาเอาตาบอด ตาบอดอีก เอ้ย มองไม่เห็น มา อี อี เอา ลุกบัง ลุกบัง เอาปาระเบิดให้ เอา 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 กระโดดกระทืบ เออ เออ เอาสิ โอ้ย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 ดาร์ซีเดียสมาเหรอ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว หลบ หลบก่อนแล้วสู้ดาร์ซีเดียสไม่ได้เหรอ เออ เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออ เอ้ยเอ้ยโอ้โห เราสู้ได้ เราห้ามพูดกับตัวเองว่าเราสู้ไม่ได้เหรอ ไม่งั้นเราจะเสียกำลังใจในการต่อสู้ เออ มันหนีไปไหนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องมาทางนั้นแน่ๆ เอ้ย เดี๋ยว มันยัง โอ้โห ยังมีรอดอีก ยังมีรอดอีก เอ้าปาระเบิดเข้าไป เออ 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 เดี๋ยว เออ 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 ยิงซุม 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 เออ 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 นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไง เออ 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 นี่ โอ้โห เอ้ยช็อตซะ ขยับไม่ได้สิ ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ละสิ อุ๊ย อุ๊ย ใครปาระเบิดมา มองไม่เห็น โอ้แล้วไม่อยู่ท่ามกลางวงแล้วมองไม่เห็นนี่อันตรายมากเลย ชนะแล้ว หัวเราะหน่อย <laughs> หัวเราะโชว์ <laughs> อย่างชอบ ถึงเราจะมาเข้าร่วมกับเขาทีหลังแต่ว่า เราก็ ไม่มันก็ไม่มีผลนะเราชนะอยู่ดี มันก็อย่างนี้เหรอ <laughs> พวกหลงตัวเองก็อย่างนี้เหรอ <laughs> ไหนดูซิเราอยู่ที่โอ้เราอยู่ที่สองเหรอ นี่เราอยู่ที่สองที่หนึ่งเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ โอเคครับหลังจากที่เราจบกันไปแล้ว เราก็คงจะต้อง ปิดคลิปกันแล้ว โอ้ยทำไมมันไวขนาดนี้เล่นแป๊บเดียว ความสนุกมักจบลงเร็ว โอ้ยมือก๊อก อย่างกับกระดูกหัก โอ้ย part ที่แล้ว part Star Wars ครั้งที่แล้วจบด้วยอะไรก็ไม่รู้เพราะว่า ลงไปนานมากแล้ว แต่ว่าผมไปเจออย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเดี๋ยวดูนะ เราสามารถ ทำให้มันร้องเงี้ย ใส่พวกอารมณ์ได้เหรอ ตอนอยู่ในศึกเราก็จะเล่นได้ปกติเลยวันนี้เราก็จะจบ รายการเอ้ยจบการอัดคลิปเพียงเท่านี้ ผมก็จะจบด้วยท่านเขา เขาดูกู เขาดูกู ท่านเขาดูกู เพราะว่า เราไม่ดูเขาเขาเลยดูเรา โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง Slapdap นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกปุ่มที่มีในช่องเลยนะคะแต่อย่ากด Subscribe สองรอบครับ สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย